มีต้นไม้ไว้เป็นเพื่อนค่ะ เดี๋ยวคนมาอยู่ใหม่เขาจะดูแลหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาก็ดูดีขึ้นนะ ตอนแรกมา มีต้นแห้งๆเยอะแยะเลย แอบดูข้างห้องหน่อย สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งของวันควอรันทีน วันนี้ควอรันทีนครบ 10 วันแล้วนะคะ เกือบ 7 โมงแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ มีอาหารมาส่งหน้าห้อง ไปดูอาหารมื้อเช้ากันดีกว่าค่ะ เดาซิอาหารวันนี้เป็นอะไร ของโปรด ก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะ เยี่ยมจริงๆ ไม่ผิดหวังกับอาหาร ไม่ผิดหวังสักวันหนึ่งเลยอ่ะ ขอลองชิมก่อนว่ารสชาติยังไง ต้องพริกน้ำส้ม แล้วก็ใส่พริกป่นไปนิดนึง เอาล่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะ แล้วมาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง แหมอยากได้เค็มเนาะ เป็นคนติดเค็ม แต่เนี่ยอร่อยแล้วค่ะ แต่ป้าเป็นคนกินเค็มเนาะ ปกติแล้วกินก๋วยจั๊บก็ชอบมีตะเกียบกินเนาะ นี่เราก็ไม่มี ก็ต้องกินแบบเนี้ย อร่อยค่ะ แต่เขาไม่มีเครื่องในนะ เวลาไปสั่งเองเนี่ย จะขอตับไตไส้พุงทุกอย่างที่มีมา มันกินยากเส้นมันเลื่อนไปเลื่อนมาเพราะช้อนมันเป็นพลาสติกค่ะ หมูกรอบได้ยินไหม หมูกรอบก็กรอบจริงๆ อร่อยค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะก๋วยจั๊บ โอเคค่ะ ไว้รอดูตอนมื้อเที่ยงว่าวันนี้เราจะมีอะไรเป็นมื้อเที่ยงนะคะ
วันนี้ข้างนอกอากาศดีค่ะ มีลมแผ่วๆ ข้างล่างมีอะไรกัน มีคนกำลังจะเดินทางกลับ คงหมดแล้วค่ะ
ยุงมันจะกัดเราเราก็จะคอยตบยุง ตบไม่ได้ยุงอะไรไม่รู้ มันเร็วมากเลย ได้แล้ว โอ้ ไม่รู้มันมาจากไหนเนาะ ยุงมันบินสูงขึ้นมาถึงชั้น7เลยเหรอ
อากาศดีมากเลย ดูใบไม้สิเห็นไหม ลมดีมากเลยค่ะ
ได้เวลาอาหารมื้อเที่ยงอีกแล้วค่ะ จะเอาอะไรมาให้เอ่ย ไปดูกันค่ะ อาหารมื้อเที่ยงวันนี้มีหมูผัดพริกขิง ไข่ดาวแล้วก็ แตงโมค่ะ นี่แหละค่ะมื้อเที่ยง ผัดพริกขิง หมู ไข่ดาว ไข่ดาวก็ต้องมีน้ำปลา ถึงไม่มีไข่ดาวก็มีน้ำปลา ลุงฉาล้อทุกวันเลยน้ำปลา เอาหมูผัดขิงก่อนนะ ไข่ดาวค่ะ อาหาร กับข้าวไม่มีซ้ำกันเลยยกเว้นไข่ดาวนะคะ ตอนนี้ก็ขอกินแตงโมละค่ะ โอเคค่ะ จบมื้อเที่ยงต่อไปก็เป็นมื้อเย็นนะคะ มาลุ้นกันว่ามื้อเย็นจะเป็นอะไร ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ มายืนดูต้นไม้ที่ป้าทำไว้ ตอนนี้กำลังงามแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวไม่อยู่ใครจะดูให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เสียดายเนาะ นั่งเพลินตอนนี้ 4:20 อาหารมื้อเย็นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะอาหารมื้อเย็น ให้ดูเลย วันนี้มื้อเย็นเป็นอะไร มีน้ำพริกกะปิด้วย น้ำพริกกะปิไข่ต้มผัก โอ้ดีใจมาก มีผักจิ้มเนาะ แล้วก็หมูอันนี้คือหมูกระเทียมพริกไทยหรือว่าหมูทอดซีอิ๊วไม่แน่ใจค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือผลไม้ค่ะ อาหารมื้อนี้ เยี่ยมมากเลยอะ น้ำพริกกะปิ มาแล้วค่ะ ไข่ต้ม1ฟอง น้ำพริกกะปิใส่มะเขือพวง อร่อยที่สุด แต่ไม่รู้จะเผ็ดขนาดไหนนะ ถ้าเผ็ดมากก็คงจะไม่ไหวค่ะ เผ็ด เผ็ดแต่กินไหวค่ะ หมูทอดไม่ใช่หมูกระเทียมพริกไทยนะคะ หมูแบบหมักกับซีอิ๊วแล้วทอดค่ะ สะอึกอ่ะ ถ้ากินเผ็ดแล้วมันจะสะอึก โอ้ยเผ็ดน่าดู หมูทอด โอ้ยหยุดแล้วค่ะ ขอกินมะละกอแก้เผ็ดแล้ว ตอนนี้ก็ขอจบคลิปควอรันทีนวันที่10นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย